ครับ น้ำพริกปลาสะเด็ดนะครับ หรือว่าน้ำพริกปลาหมอนะครับ กินกับผักบุ้งลวกนะครับ แล้วก็แตงนะครับ แตงกวาหรือแตงร้านนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ สามารถเข้าไปชมดูวิธีการทำนะครับ ที่ช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นรงค์นะครับ อร่อยแน่นอนครับ เมนูนี้นะครับ เป็นเมนูพื้นบ้านนะครับ หากินหาอยู่ตามภาษาชาวบ้านนะครับ เป็นสูตรเมนูพื้นบ้านนะครับ หาชมได้นะครับ ที่ช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นรงค์นะครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับ